ตอนที่ สามสิบสี่ กสิณแสง ทุกคนมีความดี ที่คิดว่ามีวิมานเป็นที่อยู่ บนชั้นกามาวจรสวรรค์บ้าง บนพรหมโลกบ้าง อย่าไปยับยั้งความดีไว้แค่นั้น ถ้ายับยั้งไว้ มันจะถอยหลัง สร้างความดีต่อไป เพื่อรักษาความดีที่เรามีอยู่ และเสริมความดีที่เรามีอยู่แล้ว ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วบางคนที่มีถึงขั้นปรมัตถบารมี แต่ยังไม่ครบถ้วน ก็ควรจะทำให้ครบถ้วนเสีย ทำอะไรทุกอย่าง ทำด้วยการตัดเด็ดขาดไปเลย หมายความว่าอย่าไปเกาะมัน ทำเพื่อการสงเคราะห์อย่างเดียว อย่างนี้เป็นปรมัตถบารมี หลักสูตรวิชาสาม ท่านเตือนว่าคุณต้องพูดให้ครบ ท้าเขาสิ ท้าให้เขาพิสูจน์ว่าใครจริงกันแน่ ถ้าเขาจริงตามหลักสูตรของฉัน ท่านว่าอย่างนั้นนา ไม่ใช่ฉันนา แล้วเขาก็รู้เอง เห็นเอง อาโลกสิณ คือการเพ่งแสงสว่าง นี่ฉันจะไม่อธิบาย เมื่อแสงสว่างปรากฏชัด เป็นแสงประกายพรึก จนกระทั่งลมหายใจไม่ปรากฏ อันนี้เขาเรียกกันว่า ฌานสี่ นี่เรียกกันว่าจบอาโลกสิณ แต่ความจริง คนที่เจริญอาโลกสิณก็ดี โอทาตกสิณก็ดี หรือเตโชกสิณก็ดี ถ้าเป็นคนฉลาด หรือว่าอาจารย์ที่สอนฉลาด บางทีลูกศิษย์ฉลาด อาจารย์โง่ก็ถมไป อย่างฉันนี่ไม่ต้องดูใคร อย่างฉันนี่แหละ มโนมยิทธิ ฉันปล้ำเกือบปี ตายกว่าจะได้ แต่ลูกศิษย์ฉันบางคนมาเพียงแค่สิบนาที เอาไปชิบ คือแสดงว่าอาจารย์มันโง่กว่าลูกศิษย์ ลูกศิษย์เขามีความฉลาดกว่า เขาทำได้รวดเร็วกว่า เป็นอันว่าฉันไม่ได้อิจฉาเขา ฉันดีใจ ที่ผลที่ฉันให้ เขาทำผลได้รวดเร็ว เหมือนกับพ่อแม่ มอบทรัพย์สินให้แก่ลูก แล้วลูกทำได้ดีกว่าพ่อแม่ ทำผลได้รวดเร็วกว่าพ่อแม่ทำ พ่อแม่ก็ดีใจ ฉันก็มีความรู้สึกอย่างนั้น สำหรับอาโลกสิณก็ดี โอทาตกสิณก็ดี หรือเตโชกสิณก็ดี ถ้าทำเข้าถึงอุปจารฌาน หมายความว่าจับภาพนิมิตได้คงที่ แต่มันเป็นภาพตามเดิม ต่อมานิมิตนั้น ได้คลายตัวไป มีประกายแจ่มใสขึ้น สดสวย มีอาการหนาปรากฏ ไม่เมื่อย ไม่ปวด มีความสุขบอกไม่ถูก อย่างนี้เรียกว่า เข้าถึงสุข แต่ยังไม่ถึงเอกคตา ยังไม่ถึงประถมฌาน ขนาดนี้ถ้าคนเราปฏิบัติมีความฉลาด ก็เริ่มฝึกทิพจักขุญาณได้แล้ว ทิพจักขุญาณน่ะ ถ้าเราไม่มีวาสนาบารมี มาในชาติก่อนนะ มันต้องฝึกกันใหม่ แต่คนที่เขามีวาสนาบารมี เคยได้มาแต่ชาติก่อน พออารมณ์จิตเป็นสมาธิ มันก็ปรากฏเลย เพราะเป็นของเก่า อันนี้จำกันไว้ด้วยนะ อย่าไปวัดกัน ว่าคนนั้นทำไมได้เร็ว คนนี้ทำไมได้ช้า เพราะเราเคยสร้างของเรามาก่อนหรือเปล่า ถ้าเราไม่เคยสร้างมาก่อน เวลาจะฝึก มันก็ได้ช้า ถ้าเราสร้างมาก่อน พออารมณ์จิตถึงอุปจารสมาธิ ที่พระจักขุญาณมันปรากฏ มีวิธีฝึกสำหรับคนไม่เคยได้มาในชาติก่อน เมื่อถึงอุปจารสมาธิ จับภาพนิมิต เมื่อจับภาพนิมิตอยู่แล้ว ก็เอาจิตเพิกภาพนิมิตเสีย คำว่าเพิกหมายความว่า ให้สลายไป โดยกำหนดในใจว่า ขอภาพกสิณนี้จงหายไป แล้วภาพนรก ภาพสวรรค์ ภาพพรหมโลก ภาพพระนิพพาน ภาพคนที่ตายไปแล้ว หรือใครที่ไหนก็ตาม ที่เราต้องการจะรู้ ขอจงปรากฏแทน เพียงเท่านี้ ภาพที่ปรากฏในจิต มันจะหายไป แล้วภาพนั้นจะปรากฏแทน เราจะรู้สภาพของนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน หรือว่าคนที่อยู่ที่ไหนก็ตาม หรือเขาตายไปแล้วก็ตาม เราจะรู้ได้ตามกำลังของจิต ถ้าจิตเราเข้าถึงฌาน ตอนจิตเข้าถึงอุปจารสมาธินี่ มันก็เห็นไม่ชัด เห็นกันไม่ถนัด เวลาจะพูดจากันคำสองคำ มันก็จะหายไป แต่ต้องตั้งอารมณ์กันใหม่ เวลาเข้าถึงฌาน เมื่อถึงฌานสี่ แล้วเราก็ฝึกทรงฌาน จับนิมิตไว้ให้ได้นานๆ อย่างที่หลวงพ่อปานทำ แล้วต่อจากนั้นไป ถ้าเราอยากรู้เรื่องอะไร เมื่อจับนิมิตได้นานแล้ว ก็คลายจิตออกมา อธิษฐานจิตว่า ภาพสิ่งนี้จงหายไป ภาพสิ่งนั้นๆจงปรากฏ เท่านี้ ภาพนั้นๆ ก็จะปรากฏแจ่มใส คุยกันได้ตามสบาย เหมือนเราคุยกันนี่ ตรงนี้แหละ ที่ท่านบอกว่าคุณยังพูดไม่ครบ ของจริงของเรามี แต่ว่าเวลานี้ คนจริงของเราไม่ค่อยมี ท่านว่าอย่างนั้น นี่สมเด็จท่านว่านา ท่านบอกว่าคนจริงไม่ค่อยมี ถึงแม้ว่านักบวชที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ตาม บวชเข้ามาแล้วตั้งหลายๆสิบปี เขาไม่ค่อยจะจริงเหมือนกัน เขามักจะเกาะตำรากันเสียหมด ถ้าเกาะตำรากันมากเพียงใด คำสอนของฉันก็สลายตัวไวเพียงนั้น นี่เป็นคำปรารภของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านบอกว่าไหนๆลูกหลานของคุณก็เป็นคนมีบารมี มีดี อย่างน้อยก็เข้าถึงอุปบารมีแล้ว ไม่มีหรอก ต่ำกว่านั้นไม่มี จำให้ดีนะลูกหลานที่รัก นี่ท่านชมมาเองนะ ท่านบอกว่าลูกหลานของคุณน่ะ อย่างเร็วที่สุด เข้าถึงอุปบารมีแล้วทั้งหมด แล้วนอกจากนั้นที่เข้าถึงปรมัตถบารมี ไกลจะครบถ้วนก็มีอยู่มาก ไม่น้อย คำว่าไม่น้อย นี่เป็นพหูพจน์นะ หมายความว่าไม่ใช่หนึ่ง เกินกว่าหนึ่ง มีอยู่มาก ฉะนั้นเมื่อลูกหลานของคุณมีบารมีอย่างนี้ เขาพอจะรับฟังได้ ก็ให้เขารับฟังไว้ สำหรับคนอื่นที่เขายังเข้าไม่ถึง เขายังเกาะตำรากันอยู่ เขารับฟังแล้ว เขาไม่เชื่อก็ช่างเขา เราไม่มีอำนาจ จะไปโปรดคนทั้งโลกได้ นี่จำไว้นะ อาโลกสิณก็ขอทวนกันแค่นี้ ท่านบอกให้ท้านี่ก็ท้า ผู้ฟังทั้งหลายไม่เชื่อเชิญลอง เชิญพิสูจน์การปฏิบัตินะ อาตมาน่ะ ขอเอาตัวเข้ายืนยัน ขอเอาตัวเองเข้ายืนยันว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องจริง ที่คนทำได้จะเห็นผลจริง ถ้าไม่ทำ อันนี้ไม่คุยด้วยนะ เอาแต่ตำราหรือคำคนอื่นเขาว่ามาคุยกันนะ ขอโทษเถอะ อย่าหาว่ารังเกียจเลย ไม่อยากฟังเสียงนะ คนไม่เอาไหนนี่ ไม่อยากฟังเสียง เพราะฟังไปมันก็ไร้ประโยชน์ เสียเวลานอน เสียเวลาพักผ่อน เสียเวลาคิดการงานอย่างอื่น พูดกับคนไม่ทำนี่ พูดเท่าไหร่มันก็ไม่รู้เรื่อง ความจริง เรื่องของกสิณเป็นของง่าย ไม่ใช่ของยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาโลกสิณ เป็นกสิณกลาง เป็นกรรมฐานกลาง คนมีอุปนิสัยแบบไหนก็ตาม ทำได้หมด ขอเชิญทำกัน ขอเชิญพิสูจน์กันด้วยการปฏิบัติ เอากันจริงๆ กี่เดือนกี่วันนั้น พยากรณ์ไม่ได้ ถ้าพ่อเจ้าพระคุณขี้เกียจกันละก็ ร้อยปี ร้อยเดือน ร้อยวัน มันก็ไม่ได้ ถ้าขยันจริงๆ ก็ไม่เกินเจ็ดวัน ตั้งอารมณ์ให้ถูก รักษาอารมณ์ให้คงที่ จับนิมิตให้ได้ แค่อุปจารสมาธิ มันไม่ถึงหางอึ่ง ไกลไม่ถึงปลายนิ้วก้อย อารมณ์สมาธิก็เล็กน้อยเท่านี้ เป็นของเด็กๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทานโลกีทั้งหมด เขาเรียกกันว่าของเด็กๆ ไม่ใช่เรื่องที่คนในโลก จะกล่าวว่าไม่ใช่วิสัยที่ฉันจะทำได้ คำว่าชาโลกี เป็นเรื่องของคนทุกคนทำได้ ถ้าเกิดมาแล้วมีสิทธิ์ทำได้ทุกคน เราเป็นชาวโลกใช่ไหม ท่านทั้งหลายก็จะตอบว่าใช่ ในเมื่อเราเป็นชาวโลกแล้ว สมบัติที่มันเกิดในโลก สมมุติว่าน้ำนี่นะ เราจะอาบมันได้ไหม เราจะกินมันได้ไหม เขาไม่ได้มีไว้สำหรับพระมหากษัตริย์หรอกนะ น้ำนี่นะ ทุกคนอาบได้กินได้ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็อาบได้กินได้ นี่อาหารที่เราเคี้ยวเข้าไป อย่างลูกไม้ ข้าวปลาอาหารต่างๆนี่ เราจะกินได้ไหม เขามีไว้เฉพาะพระมหากษัตริย์ หรือพวกเราด้วย ตอบกันไม่ยากว่าคนทุกคนในโลกมีสิทธิ์กินได้เหมือนกัน ข้อนี้มีอุปมาฉันใด ชาโลกีก็เหมือนกัน วันนี้ฉันพูดหนักไปหน่อยนะ เพราะว่าท่านสั่งให้ท้านี่ ยี่ห้อฉันมันก็เป็นอย่างนี้ ถ้าท้ากันแล้วก็ นี่ดีว่ามันแก่เสียแล้วนะ เสียงมันแห้งเสียแล้ว สมัยก่อนไม่ต้องหรอก ตวาดหมาหล่นใต้ถุนตายไปหลายตัวแล้ว เดี๋ยวนี้โรคกระเพาะมันมาตัดเสียงเสีย ไม่อย่างนั้นไม่ต้องหรอก เรื่องตวาดนี่น่าดู เวลาพูดกับคนงี้ นิ่มนวลน่ารัก แต่เวลาตวาดไปอีกคนหนึ่ง คนละพวก เสียงดัง และก็เสียงกระโชกโฮกฮาก มันเป็นยี่ห้อยักษ์ติดมา นี่ท่านท้าวเวสสุวรรณ และบรรดายักษ์ทั้งหลาย ยิ้มกันเป็นแถว ท่านมากันแล้วนา ท่านมาคอยเตือนจิต มาล้อมกันทั้งหมด มาอยู่ข้างหน้าบ้าง ข้างหลังบ้าง ทางพระบ้าง ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ลุงพุธก็มา ลุงพุธนั้นนั่งติดเลยนะวันนี้น่ะ ลุงพุธบอกว่า แหมชอบ พูดให้ลูกหลานฟังละ ชอบมาก เพราะแกเป็นคนอยู่ต้นทางนี่ ถ้ามันพลัดลงไปแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไง ความรักลูกรักหลานนี่ แม้จะเป็นผี เป็นเทวดาแล้ว ก็ยังห่วงอยู่ อดรักไม่ได้ นี่เป็นธรรมดานะลุงนะ แกพยักหน้าแล้วก็ยิ้ม ว่าไงลุง อ๋อ ยังห่วงเรื่องเขาอยู่หรือ ช่างเถอะ เขาใส่เขาให้ก็ดีแล้ว เขาไม่ใส่เขี้ยวให้ก็บุญตัวแล้ว ถ้าเขาใส่เขี้ยวยักษ์ก็ยังดี ถ้าเขาใส่เขี้ยวหมาละซวยเลย หัวเราะใหญ่ ลุงพุธหัวเราะใหญ่ บอกว่าถ้าเขาใส่เขี้ยวยักษ์ไม่เป็นไร เป็นบุญตัว แต่ใส่เขี้ยวหมาแล้วก็แย่ หัวเราะชอบใจ บอกว่า เออ ไอ้เด็กๆมันล้อ เราช่างมันนะ ลุงใจดีไม่ใช่หรือ แกบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ว่ามันหรอก มันก็ทำอย่างนั้นแหละ มันนึกยังไง มันก็ทำกันไป เอามาเข้าเรื่องกันต่อไปนะ นี่เรื่องอโลกสิณ ว่ากันหมดแล้วสิ มาเข้าเรื่องหลวงพ่อปานกันต่อนะ หลังจากนั้นมา เมื่อหลวงพ่อปานฝึกอโลกสิณ อากาศกสิณเสร็จ ก็เหลือกสิณอีกสี่อย่างคือ ปิตกสิณ สีเหลือง แล้วก็นีลกสิณ สีเขียว โอทาตกสิณ สีขาว โลหิตกสิณ สีแดง นี่กสิณทั้งหลายเหล่านี้ ว่ากันเรื่องสีนะ กสิณสีเหลืองน่ะ มีอานุภาพอย่างนี้ ถ้าเราต้องการอะไรก็ตาม ให้เป็นสีเหลืองหรือสีทอง เราบันดาลได้เลย สีเขียวก็เหมือนกัน ถ้าที่ใดมันสว่างอยู่ เราใช้กสิณสีเขียวเข้าบังคับ มันจะมืดตื้อไป หรือว่าต้องการของอย่างอื่น ที่มันมีสีอื่น ถ้าต้องการให้มันมีสีเขียวแล้วก็ทำได้ แล้วกสิณสีแดงก็เหมือนกัน กสิณสีเขียวก็เหมือนกันนะ ทีนี้วิธีทำมันก็ไม่ยาก ไปเปิดตำราดูดีกว่านะ ให้ไปแล้วนี่ พูดไปแล้วก็จำไม่ได้หรอก ป่วยการ มันของง่ายๆ กรรมฐานนี่นะลูกหลานนะ หลวงพ่อปานท่านบอกว่า เวลาฉันพูดนี่ หมายถึงหลวงพ่อปานเองนะ คำว่าฉันน่ะ ท่านบอกว่าคุณเอ๋ย กรรมฐานสี่สิบกองนี่ เวลาฉันพูดมันก็ง่าย คล้ายๆขนมเบื้องทำด้วยปาก และเล่งแซะๆ ประเดี๋ยวก็เสร็จ แต่เวลาทำจริงๆน่ะ มันยากนะลูกนะ แต่มันก็ยากตอนต้นเท่านั้นนะ จะเป็นกรรมฐานกองใดก็ตาม ถ้าเราทำได้ถึงฌานสี่เพียงกองเดียว แล้วก็พยายามรักษาอารมณ์ฌานสี่ไว้ให้ได้ ตั้งไว้ให้ได้นานๆ ต่อไปกรรมฐานอีกสามสิบเก้ากอง คุณเอ๋ย ไม่ต้องห่วงหรอก สามเดือนเท่านั้น ล้มขอนหมด นี่แสดงว่าท่านบวชพรรษาแรก กรรมฐานสี่สิบที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ท่านพิสูจน์หมดเลย ยากไหม ฉันไม่เห็นมันจะยากตรงไหนนี่ ฉันเคยบอกแล้วว่า ถ้าเราอ่านหนังสือออก หนังสือสี่สิบเล่ม เล่มเล็กๆบางๆ หนาประมาณสิบหน้า ถ้าเราอ่านเล่มใดเล่มหนึ่ง มันออกเสียแล้วนะ เราเรียนในตอนต้น ฝึกมาอ่านออก เล่มต้นอ่านออกหมดแล้ว อีกสามสิบเก้าเล่ม มันก็อ่านออกเหมือนกัน ไม่เห็นมีอะไรยาก กรรมฐานสี่สิบกอง ก็เหมือนกันแหละ อย่างเรื่องกสิณก็เหมือนกันนะ นักปฏิบัติกรรมฐานน่ะ พอพูดเรื่องกสิณละ บางคนทำตาโต บอกแม้ เล่นกสิณเชียวหรือ ฉันฟังแล้วสลดใจ ของธรรมดาธรรมดาทั้งหลายเท่านั้นแหละ ทำไมพูดกันเป็นของยาก เป็นของหนัก สร้างความท้อแท้ให้แก่นักปฏิบัติที่หวังความดี นี่เป็นอันว่าจบการฝึกกรรมฐาน เอาเรื่องการเรียนหมอของหลวงพ่อปานดีกว่า เมื่อหลวงพ่อปานฝึกกสิณเสร็จ ท่านก็ย่ำเท้ากรรมฐานอีกสามสิบกองจนเสร็จ ในระหว่างเสร็จแล้วนี่แหละ หลวงพ่อสุนก็ใช้หลวงพ่อปานเป็นหมอแทน ตอนนี้หลวงพ่อสุนเป็นประธานแล้ว คนไข้จะไปจะมาเป็นหน้าที่ของหลวงพ่อปาน เอาละสิ เป็นทั้งหมอยา หมอสับ หมอน้ำมนต์ หมอน้ำมนต์แช่ หมอเสกมา ว่ากันไปตามเรื่องตามราว แล้วหลวงพ่อสุนก็คอยให้จังหวะ ถ้าคนไข้คนไหน สั่นแงกๆเข้ามา หนาวจัด เป็นไข้มาลาเรีย บอกคุณปาน ไปเป่าให้เขาหายหนาวซิ แต่ความจริง วิธีการอย่างนั้น จะไม่เป่าก็ได้ นึกให้มันหายหนาวก็ได้ แต่ชาวบ้านเขาจะหาว่าอวดฤทธิ์ ก็เลยใช้เป็นบทของคาถาเข้าบังเสีย หลวงพ่อสุนท่านก็บอก ปานเอ๋ย ไปนั่งทางหัวของคนไข้สิ ทางหัวเขาน่ะ แล้วก็เป่าลงไปสามที บอกให้เขาหยุดสั่น ให้เขาหยุดหนาวเดี๋ยวนี้ มันจะได้พูดกันรู้เรื่อง หลวงพ่อปานก็ต้องเข้าเตโชกสิณ เวลาเข้าตั้งท่าหรือเปล่า เปล่า ไม่ได้ตั้งท่าหรอก นั่งอยู่อย่างนั้น เขานึกปั๊บก็ได้แล้ว เขาคล่องนี่ก็เป่าลงไป แต่อธิษฐานว่า ขออำนาจเตโชกสิณไฟนี้ จงทำให้ร่างกายของคนไข้อบอุ่น แล้วก็เป่าลงไปสามที คนไข้ก็หายสั่น ว่าไงหมอนิด อย่างนี้ดีไหม หายสั่นแล้วมันก็ร้อนขึ้นมา ถ้าคนไข้คนไหนร้อนกลุ้ม หลวงพ่อสุนก็บอกว่า ปานเอ๋ย ไปเป่าให้เขาหายร้อนกลุ้มนะลูกนะ หลวงพ่อปานก็ทำอย่างนั้น นี่เป็นการเรียนหมอ ฝึกวิชาหมอไปในตัวเสร็จ แล้วการเรียนวิชาหมอ นี่ก็เป็นของง่าย เพราะว่าพ่อล่อกสิณเข้าไปแล้ว ไม่มีอะไรยาก มันแบบคนเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ มีเงินใช้ไม่หมด จะต้องการอะไร ราคาเท่าไหร่ ก็ได้ตามต้องการ หรือว่าคนมีกำลังมาก ของจะหนักสักเท่าไหร่ ก็ยกไหว นี่ก็เหมือนกัน แล้วในด้านฌานต่างๆ หลวงพ่อปานก็เรียนจบถึงอรูปฌานภายในปีแรก หมายความว่ากรรมฐานนี่ถ้าได้ถึงสี่สิบกองแล้ว ก็ได้อรูปฌาน เป็นสมาบัติแปด